เป๊ปตะลึง lewandowski ยิง 5 ประตูใน 9 นาที pepguardiola กุนซือของสโมสร manchestercity ยอมรับว่าสุดตะลึง กับผลงานการยิง 5 ประตูใน 9 นาทีของโรเบิร์ต lewandowski เมื่อครั้งที่ทั้งคู่ยังคงอยู่กับสโมสร bayernmunich เมื่อฤดูกาล 2015 ในเกม bundesliga เมื่อฤดูกาล 2015 ทีมเสือใต้เปิดรังรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กและเป็นทีมเยือนที่ยิงนำออกไปก่อนในครึ่งแรก ก่อนที่ทัพเสือใต้จะทวงคืน 5 ประตูรวดจากผลงานของโรเบิร์ต lewandowski หัวหอกทีมชาติ poland หลังจบเกม pepguardiola ได้ออกมาชื่นชมผลงานการทำ 5 ประตูของกองหน้าตัวสำรองอย่าง lewandowski ที่ถูกส่งลงไปเปลี่ยนเกมในนัดนี้ด้วย ผมไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้เลยในชีวิต ทั้งในฐานะนักเตะและโค้ชผลงาน 5 ประตูใน 9 นาทีของโรเบิร์ตทำให้ผมรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก ถึงแม้คุณจะเล่นได้ไม่ดีใน 45 นาทีแรกก็ตาม แต่หลังจากนั้นกลับทำ 5 ประตูรวดได้ มันเป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถอธิบายได้เลยจริงๆ ทางด้าน lewandowski ก็ออกมากล่าวหลังเกมว่า ผมดีใจมาก มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ผมแค่อยากยิงประตู และไม่คิดว่าสิ่งที่ตามมาจะเกิดขึ้น เมื่อเราถูกนำ1-0 หน้าที่ผมคือยิงนำ2-1 เพื่อชัยชนะของทีม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถิติของ bundesliga คือเท่าไหร่